เพื่อนๆทักว่าตาสวยมาก ตากลมโต แล้วก็ดูโดดเด่นมากเลยค่ะ จากตอนแรกนะคะที่พาคุณแม่เนี่ยมาทำที่นี่นะคะ ก็มาเป็นเพื่อนคุณแม่ค่ะ แล้วพอกลับไปแล้วคุณแม่สวยขึ้นค่ะ ก็เลยเห็นว่าเฮ้ยอยากสวยเหมือนคุณแม่บ้าง คุณแม่ทำหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งยกคิ้วทำตาบนตาล่างค่ะ จนเราเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยค่ะ ต้องมาทำแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะ มาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้มารีวิวเรื่องทำตาบนค่ะ ปัญหาคือตาบนหลบในค่ะ ชั้นตาไม่ชัดเจนแล้วก็เขียนอายไลเนอร์ยากมากเลยค่ะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็คือจะค่อนข้างแต่งหน้ายาก เขียนอายไลเนอร์ก็เลอะตาเหมือนหมีแพนด้าเลยค่ะ หลังทำรู้สึกว่าเขียนอายไลเนอร์ง่ายขึ้นมาก แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่ได้ปรึกษาเรื่องการทำตาบนนะคะ คุณหมอก็บอกว่าจะมีการเปิดตั้งแต่หัวตานะเลาะชั้นหนังตาเลาะไขมันออกนะคะทำให้ตาเราเนี่ยสวยมากขึ้นค่ะ คุณหมอเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ มีความเป็นกันเองกับคนไข้มากๆเลยนะคะ ช่วงระหว่างที่อยู่ในห้องผ่าตัด คุณหมอก็พยายามคุยทำให้เราผ่อนคลายคลายความตึงเครียด แล้วก็ฉีดยาชาคือไม่เจ็บเลย คุณหมอมือเบามากค่ะ ชั้นตาที่ทำออกมาสวย เป็น curve ที่สวยมากค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น ลืมตาได้แบบดวงตาจะโตสวยมากๆเลยค่ะ รอยแผลเป็นแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ พอแต่งหน้าคือเนียนกริบเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ คนอื่นเขาบอกว่าทำตาสองชั้นแล้วจะเป็นหอยแครง แต่สำหรับที่นี่ไม่เลยค่ะ ไม่ใช่ตาหอยแครงอย่างที่คิดเลยค่ะทำออกมาแล้วตาสวยมากเลยค่ะ หลังจากที่ทำตามาคุณหมอก็แนะนำให้คำแนะนำได้ดีมากเลยนะคะ บวมช้ำแค่ประมาณ 2-3 วัน แล้วมันรอยก็ค่อยๆ จางหายไปเรื่อยๆค่ะ จนไม่มีรอยบวมช้ำเลยค่ะ สามารถโดนน้ำได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ล้างหน้าอะไรได้ปกติเลยค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic